สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต๋อมพามาชมบรรยากาศตลาดน้ำอโยธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใกล้กับสถานีรถไฟอยุธยาและวัดมเหยง เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ซึ่งเป็นตลาดน้ำที่ใหญ่และเป็นหน้าตาของจังหวัดอยุธยาเลยค่ะ ตลาดน้ำอโยธยาเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2553 ซึ่งถือว่าเปิดมานานพอสมควรค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นตลาดน้ำโบราณที่คนขายจะใส่ชุดไทยในวันหยุดราชการค่ะ ร้านค้าที่เราเห็นนี้จะใกล้กับลานจอดรถ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในส่วนของตลาดน้ำกันนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงทางเข้าตลาดน้ำอโยธยากันแล้วค่ะ ที่นี่ทำสภาพตลาดไว้ดี และไม่เสียค่าเข้าด้วยนะคะ ลักษณะของตลาดเป็นเหมือนบึงขนาดใหญ่ แล้วสร้างร้านค้าและทางเดินโดยรอบ มีการสร้างเกาะอยู่ตรงกลางและมีสะพานไม้เชื่อมต่อหากันค่ะ เดิมที่นี่จะมีเรือขายขนมประมาณ 50 ลำ และมีร้านค้าทั้งหมด 249 ร้านค้า และถ้ามาในวันหยุดจะมีการแสดงด้วยนะคะ ตลาดน้ำอโยธยาตอนนี้เปลี่ยนไปมาก จากเดิมเป็นตลาดที่คนเดินเยอะ วันที่พี่ต๋อมมาเป็นวันหยุด แต่คนก็ยังมาเดินเที่ยวน้อยมากค่ะ ส่วนใหญ่ร้านที่เปิดจะเป็นร้านขายของที่ระลึกและพวกเสื้อผ้าค่ะ ร้านค้าที่ขายพวกอาหาร พวกขนมโบราณหายไปเยอะเลยค่ะ แม่ค้าบอกว่าตอนนี้คนเดินก็ประมาณนี้ ร้านค้าก็เลยยังเปิดไม่เต็มค่ะ เดิมตรงนี้เป็นที่ซื้ออาหารมานั่งทานกัน แต่วันนี้เงียบเหงามากค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็ยังดีอยู่ แต่ร้านค้าก็ยังเปิดน้อยจริงๆค่ะ วันนี้พี่ต๋อมจึงอยากจะชวนน้องๆให้มาช่วยกันอุดหนุนเดินเที่ยว หาซื้อของกิน ให้ตลาดน้ำอโยธยากลับมาคึกคักกันเหมือนเดิมนะคะ ตลาดน้ำอโยธยายังคงมีกลิ่นไอของตลาดพื้นบ้านที่ยังควรอยู่ ให้เราได้เดินเที่ยวเดินซื้อของ เป็นที่พักผ่อนของคนมาเที่ยวกัน และพี่ต๋อมจะหาโอกาสมาอุดหนุนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่ต๋อมขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ